สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านนักสะสมแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอยู่ครับ วันนี้นะครับก็ตามนัดกับ เอฟ ซี แล้วก็ทุกท่านไว้นะครับพอดีผมสั่งของในกลุ่มนะครับ ว่าจะ เอาของที่สั่งเนี่ยครับมาทำการรีวิวให้กับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านและก็ ท่านผู้ชมนะครับท่านอื่นๆได้ได้ดูนะครับ พอดีผมสั่งเหรียญไว้นะครับซึ่งอยู่ในกล่องนี้นะครับผม นะครับแล้วเราเข้าไปดูกันเลยครับว่านะครับ
สิบบาทเลยเหรอ
ข้างในกล่องนี้นะครับผมสั่งอะไรมานะครับผมนะครับ นี่ครับผม นะครับก่อนเข้าไปรับชม
แดด
เหรียญในกล่องนี้นะครับขอให้ทุกท่านกดคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยครับผม
ค่ะ
นี่ครับคัตเตอร์ครับ คัตเตอร์เหมือนเดิมครับผม เจอแล้วนะครับ
ไอเดียเราเซิร์ฟคนเดียวกันเหรอ
คัตเตอร์เจอแล้วนะครับ แล้วเรามาแกะกันเลยครับผม แกะกันเลยครับ
เราเราดึกแล้วนะ เราก็ดึกแล้วเธออยู่ตรงไหนเราเรากำลังเดินไปวัด
นะครับ เราค่อยแกะระมัดระวังนะครับผมเพราะว่า เราต้องการนำกล่องนะครับกลับมาใช้ใหม่นะครับเพื่อเป็นการประหยัดและก็ลดโลกร้อนด้วยครับผม
เฮ้ย ชายชายวัยยี่สิบยา
ซื้อชิ้นหนึ่งก็หลายตังค์นะครับนี่ครับเจอแล้วครับ เอฟ ซี นะครับ
ว่าจะดู
ไปดูเลยครับว่าข้างในคืออะไรครับ
มีกองขยะด้วยขี้เกียจมัน ตอนแรกมาของที่ด้านทางขวา ตอนแรกให้มือง่ายๆแล้วก็สู้
ครับ นี่ครับ
ต่อไป ให้มันเดินมาแล้วก็เดินหนี ต่อไปให้มือแบบนี้แล้วก็ออนระวังแสงจะได้เห็นของง่ายๆนะคะ บางทีเราจะเห็นทางไม่ค่อยง่ายนะคะ
เจอแล้วนะครับ ข้างในเลยครับเหรียญครับผม นี่เลยครับ เอฟ ซี ครับ
เข้าบ้านไปเป็นแสงต่อไปให้ให้ถูกตรงกันแล้ววาง
เห็นไหมครับพอลางๆครับผมพอลางๆนะครับ
ต่อไปไปไฟ หัวใจ
เดี๋ยวไปดูครับ
เป็นเสียงแรงๆนะคะ
ข้างในครับ
ขอบคุณนะคะทุกคน
แกะเลยครับผม นี่ครับ
ใครตายคนตาย
เป็นเหรียญสิบบาทครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญสิบบาท
มาหาเราหน่อย
งานปีต้นไม้แห่งชาตินะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดถึงสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ เอฟ ซี ครับนะครับ เหรียญต้นไม้ครับ
เธอเธออยู่กับเราได้ไหม
เขาเรียกง่ายว่าเหรียญต้นไม้นะครับที่วงการนักสะสมนะครับใช้เรียกกันนะครับผม
แต่เธอต้องมางานศพเราก่อน
นะครับ
แล้วขอเปิดเพลง
สวยไหมครับ เอฟ ซี ครับ สภาพโอเคครับ
เราจะเอา เข้าแล้ว เรามีสัญญาหุ่นแท้
เหรียญใหญ่อยู่นะครับเทียบกันกับเหรียญสิบนะครับเทียบกันกับเหรียญห้าครับผม ใหญ่กว่าเหรียญห้าครับ ใหญ่กว่าเหรียญห้า
คนใน TikTok ใช่ไหม
เหรียญห้าเล็กเล็กไปเลยครับ เมื่อเทียบกับเหรียญสิบต้นไม้ครับผม
เห็นคนนอนอยู่
น้อยคนจะได้เห็นนะครับ
เราคิดถึง
เหรียญนะครับเหรียญวาระนะครับผม
ทีนี้ พอคนตดไป
เหรียญต้นไม้ครับ น้อยคนจะได้เจอนะครับ นี่ครับ
มือทำเลย
ก็
รู้ที่ก็ชอบ
เป็นเหรียญนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่
อย่า
นักสะสมนิยมสะสมแล้วก็ตามหาอยู่นะครับ ราคาเล่นกันนะครับ
หนูมางานศพ
หลัก พันนะครับ
ใส่ชุดสีนี้
พันขึ้นนะครับ
แต่จ้าคนนั้นใส่
หนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ เหรียญนี้ครับผม อันนี้คือสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สภาพ ยู เอ็น ซี นะครับ
ก็ชอบ
ผมสั่งกับ
อย่าปากแข็งอย่าทำงาน
พี่นักสะสมที่อยู่ในกลุ่มนะครับผม เอฟ ซี ครับนี่ครับ
เธออย่าอย่าเราไปงานศพ
สภาพโอเคนะครับ ใช้ได้ครับผม อยู่ในตลับเมาส์อย่างดีครับ นี่เรียกว่าตลับเมาส์นะครับ นี่ครับ ตลับเมาส์ครับ
หัวแม่คนรู้ที่ก็ชอบคนอย่าปากแข็งอย่าทำงานเลย
นี่ครับ ตลับเมาส์ครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็นะครับ สั้นๆนะครับผม
อืม
ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับเพราะว่า
เรามาแล้ว ขามัน
เมื่อสองวันนี้นะครับ ยอดผู้ติดตามใน YouTube ผมไม่ขึ้นเลยไม่ทราบว่าเป็นสาเหตุเพราะอะไร
เดีย เราไปเราไปโรงเรียนก่อน
เพราะว่าผมก็รอเมลอยู่ว่าผมไม่ทำผิดกฎอะไรชุมชนหรือเปล่านะครับ
เราเราเราไม่ไปละ
ต่อไปนะครับทำคลิปนะครับ ผมจะระมัดระวังยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ให้ผิดกฎชุมชนนะครับ
เฮ้ยทำไมมันออกอาละวาดได้ไง
อะไรหลายๆอย่างนะครับเราต้องปรับตัว เพราะว่า
ตอนนั้นเราได้คนเรียนเราก็งงเหมือนกัน
ได้ยินยูทูบเบอร์หลายๆท่านพูดนะครับว่าการทำ YouTube นี่ครับ ทุกวันนี้ทำยากขึ้นครับ ไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็ อยากให้ถึง
ด้วย
หนึ่งพัน ซับเร็วๆนะครับ จะได้เปิดไลฟ์สดนะครับกับ เอฟ ซี พูดคุยกันนะครับ ตอบปัญหานะครับ ก็ฝากนะครับเรื่องเรียนห้านะครับ ปีสี่หกด้วยนะครับ ก็ผมยังรับซื้ออยู่นะครับ ก็ราคาขั้นต้นนะครับ ก็รับซื้อที่ สี่ร้อย บาทนะครับนี่ครับเหรียญห้าปีสี่หกครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ
อะไรเดีย
เหรียญห้าปีสี่หกครับ
ฉันใส่บุกี้
ไม่ชัดเลยกล้องนี้
มึงค่ะ อุ้ยสีชมพูดีอ่ะ
ครับเหรียญห้าปีสี่หกนะครับนี่ครับ ห้าปีสี่หกนะครับผมรับซื้อที่เหรียญละสี่ร้อยบาทขั้นต่ำนะครับ ถ้าไหนมีก็ส่งสามารถส่งมาขายได้เลยนะครับ หรือส่งรูปมาประเมินราคาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ไอเดียเราน่ารัก
หกสี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ
น่ารักบอ
นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็
แป๊บนึงนะเดียเดี๋ยวเรา
กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่องของผมด้วยนะครับ
ไอเดียจำจำได้ไหม
เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ในการทำคลิป
อันนี้คืออะไร
ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ตุตุ
วันนี้ครับขอให้ทุกท่านทานข้าวให้อร่อยนะครับ
ตุจีนใช่ไหมเดีย แม่คะเธอตรุษจีนมาแล้วเหรอ
นอนหลับฝันดีนะครับผมสวัสดีครับ
จะสงกรานต์แล้วเย้ แม่คะ